Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในหุ่นภาค Sentinel เช่นเคย ไหนๆก็เริ่มทยอยเข้ามาละ โดยหุ่นที่เราจะมารีวิวก็คือเป็น Zeta Plus อีกตัวที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการออกแบบแล้วนะครับ เพราะว่า Zeta Plus ตัวนี้สามารถบินขึ้นอวกาศได้นั่นเอง ชื่อของมันก็คือ Zeta Plus C1 นะครับ อย่างที่บอกว่า Zeta Plus A1 เป็นหุ่นที่สร้างเสร็จโดยที่ไม่สามารถฝ่าขึ้นชั้นบรรยากาศได้ทำให้สามารถใช้ได้เพียงแค่บนพื้นโลกเท่านั้น แต่สำหรับตัว C1 ที่ออกแบบมาใหม่นี้ก็ได้ติดตั้งทั้งท่อพลังงานระบบหล่อเย็นแล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดต่างๆนานาทำให้หุ่นปรับให้เข้ากับทุกสภาพแวดล้อม ก็เลยเป็นเหตุให้ตัว Zeta Plus C1 ตัวนี้สามารถขึ้นบนชั้นบรรยากาศได้ และต่อสู้ในอวกาศได้แล้วนะครับ อีกทั้งยังได้ติดตั้งปืนพร้อมกับเซ็นเซอร์สุดเท่ที่เรียกว่า Beam Smart Gun อีกด้วยฮะสำหรับ Zeta Plus C1 ในเกมนี้เป็นหุ่นสายเหลืองมี2เลเวลด้วยกัน เลเวลแรก cost 600 และเลเวล2 cost 650 ถ้าเกิดใครที่เคยดูไลฟ์ในวันที่ผ่านมาก็จะรู้นะครับว่า Zeta Plus C1 นี่สรรพคุณเกินที่จะเป็นหุ่นเหลืองนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกปืนที่ผมถืออยู่นี้ Beam Smart Gun นะครับ อาวุธ Beam Smart Gun ของเกมนี้ได้ตีความเป็นเช่นนี้ครับ เรายิงธรรมดา หุ่นก็ stun แล้วครับ สามารถชาร์จได้ โดยถ้าเกิดเราชาร์จจนเต็มแล้วแล้วก็ หุ่นที่เรายิงใส่นั้น stun หนักได้ เวลายิงก็ยิง2นัด cooldown นะครับ รู้อนาคตของ EXS เลยว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันจะเทพซ่าขนาดไหนนะครับสำหรับ Beam Smart Gun อย่างต่อมาเป็นBeam Saber แค่เล่มเดียว คุณคิดว่าหุ่นเหลืองปกติก็คงจะฟันได้แค่ทีเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้มันฟันได้2ทีครับเท่ากับว่าเป็นตัวที่2ของเกมนะครับ จริงๆตอนแรกอ่ะผมลืมไปว่าหุ่นเหลืองที่สามารถฟันได้2ทีก่อนหน้านี้คือ G04 ทีเลยฟัน2ทีแบบปกตินะครับ อาวุธอย่างต่อมา Vulcan Gun มีทั้งหมด60นัดเอาไว้ยิงต่ออาวุธน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายล่ะ Double Beam Cannon ยิงประมาณ3นัดก็เข้าสู่ overheat สามารถยิงแล้วพักได้ แนะนำว่ายิงแค่2ครั้งก็พอ ถ้าไม่ได้กล่าวให้ตาย มาละอาวุธทั้งหมด ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการขยับหน่อยดีกว่า คุณเชื่อไหมครับว่านี่เป็นหุ่นเหลือง ที่พิ้วมากๆนะครับคุณลองดูวิธีการ boost นะ มี skill พิเศษเหมือนกับพวกหุ่นฟ้าหุ่นแดง balancer ที่ทำให้สามารถ boost ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างนี้เลย เท่ากับว่าเราเล่นหุ่นตัวนี้เหมือนฟ้าหุ่นแดงปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ในคราบหุ่นเหลือง เรื่องพุ่มบนอากาศก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ได้ แค่นี้ก็เกินความสามารถของหุ่นเหลืองแล้วล่ะ เรามาดูร่างยานดีกว่า ร่างยานจะมีทั้งหมด2อาวุธนะครับ ยานแรกเป็น Beam Smart Gun สามารถชาร์จได้ยิงปกติก็ได้ ยิง ซึ่งแน่นอนว่าปืน Beam Smart Gun ของร่างหุ่นกับร่างยานใช้คนละแบบกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาวุธอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาวุธ beam ที่ยิงได้รัวๆตรงเอวนะครับ อ๋อใช่ คุณอย่าลืมนะครับ นี่คือหุ่นเหลืองที่แปลงร่างเป็นยานได้ตัวแรก ความสามารถมันนี่ บอกเลยว่าออราวฮะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นหุ่นเหลืองก็ไม่สามารถ evade ได้ ไม่ว่าจะทั้งอยู่ในร่างหุ่นกับร่างยานนะครับ ผมลืมอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เวลาแปลงร่างจะกิน boost เหมือนกับเซต้าปกติ ซึ่งไม่แน่ใจถ้าเกิดเป็น zeta plus A1 อ่ะมันสามารถแปลงร่างกลับได้รัวๆบนอากาศ แล้วก็ไม่กิน boost ด้วย แต่สำหรับตัว C1 เหมือนจะทำไม่ได้แล้วนะครับ นี่แหละคือสรรพคุณทั้งหมดของ zeta plus C1 เรื่อง combo คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แนะนำว่าคุณไม่ต้องชาร์จ beam ให้เต็มก็ได้ ชาร์จ beam ให้เต็มเฉพาะตอนที่แบบหาจังหวะเปิดให้เพื่อนรุมยิง อย่างนี้หรือจะเข้าไปฟันก็ได้ เพราะยังไงมันก็ไม่สามารถหนีได้อยู่แล้ว คุณอย่าลืมนะครับ นี่คือหุ่นเหลือง หุ่นเหลืองที่สามารถเล่นแบบปกติได้เลย แค่ Beam Smart Gun ของ Zeta Plus ขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าของ EX เข้ามาจะขนาดไหนนะครับ โอเค งั้นก็ไปดู part กันดีกว่าครับว่าที่ผมจัดเอาไว้นั้นเป็นยังไง สำหรับ Zeta Plus C1 ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล2 cost 650 part ที่จัดไว้ก็มีดังนี้ครับ กันฟันเลเวล3กับ 2 ขาเลเวล3 model frame เลเวล1เกราะเลเวล5กับ 2 แล้วก็เพิ่มยิงเลเวล4กับ 3 จริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นพื้นโลกเป็นหลัก ก็ไม่ต้องใส่ขาก็ได้ครับ ผมใส่ขาเพราะว่าส่วนใหญ่เพราะเอาตัวเนี้ยเอาไว้เล่นที่โลก ส่วนเรื่องกันฟันเพิ่มเลือดกับยิงนี่ก็คือปกติของหุ่นเหลืองนะครับ ป้องกันตัวเองเป็นยอดดี เรามาดูนี่ดีกว่า Beam Smart Gun ของ Zeta Plus C1 ที่ใหญ่ยาวมาเป็นบ้อง ซึ่งตอนที่เปิดกาชาในไลฟ์ก็โชคดีนะครับ ได้มาเป็นเลเวล2ด้วย ส่วน Beam Saber ก็เป็น Beam Saber เฉพาะของตัวมันนะครับ อาวุธไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน อาวุธนี่เข้าใจง่าย beam stun อันนึงแล้วก็ beam ตอดอะยิงสลับไปเรื่อยๆแค่นี้ไม่ต้องเล่นบวกก็ได้ แต่ตัวหุ่นอะความสามารถเอาไว้เล่นบวกก็ยังได้อีกด้วยครับ เป็นหุ่นที่ดีมากๆตัวหนึ่งในบรรดาหุ่นเหลือง งั้นเราก็ไปดูกันดีกว่าว่า Zeta Plus C1 ที่ทำสรรพคุณมาดีขนาดนี้แล้ว เมื่ออยู่ในเกมนั้นมันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
กูน่ากดขึ้นตัวที่
แบงค์ไหมกูมองหน้าหน่อย
นี่
อ่ะกูลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
สวย
ชื่อทีม
นี่ไงสองตัว
จะเลือกตัวอะไรมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อีกตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
งออยู่กันครบป้าน่ะ
ไอ้เหี้ยแย่ว่ะฮะไปเจออะไรเหี้ย
อ๋อมัน air strike นี่หว่าอ๋อ air strike เป็นควันโอเค เข้าใจง่าย
じゃあ
ใช้สไนดีกว่า
作戦開始。
ลูกตุ๊ดดีกว่ากู
เดี๋ยวเวลาทิ้งปืนห่วยๆ อยู่บูมดีกว่าปลอดภัย ไม่ฉุดกันตายเลยดีกว่า
ไม่น่า ไม่น่าใช้มากด้วยนะบอกเลย
อ๋อจุดยิงสไนอะนะ
หัว เนี่ย
中継地点
ปืนพก
制圧したよ。
ปืนอะไรก็ได้อย่าสเปรย์มาแล้วยิงจ่อดอเข้าหัวแป๊บเดียวตาย
โอเค
แต่รู้ mission ในเกมแล้ว
อยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่ายุ่งดิ เชียนี่
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
โอ้เกือบแล้วกู
อะไรวะ
กำลังหนีจากการโดนไล่เยโดยคนแดงอยู่
อ๋อเห็นแล้วอยู่ข้างบนบนซ้าย ไอ้เหี้ย
ครับ
敵のモビルスーツを
โอ้พวกนิกกี้ ฝากบอก
เชี่ยอะไรวะ
ฝากบอกลูกเมียข้าด้วยกูกำลังโดนแดงเย
เฮ้อ
ダメージ上がってるよ。
ไม่รอดว่ะ อ๋อลาก่อน
มีครูดาวด้วย
วัดวัดเหี้ย
เฮ้ย
คือบวกมากเลยสัตว์
やられちゃった。味方が敵のモビルスーツを撃破。
คุณเหลืองก็บวกได้เว้ย
再出撃の場所と方法を選択してね。
ไอ้เหี้ยแต่พอแฟนมาแล้วแม่งไม่มันเลยอ่ะ
味方が敵のモビルスーツを撃
ทำไมวะ
<laughs> ก็ปืนบีมสมาร์ทกันแม่งต้องชาร์จเต็มมาถึงจะสตันแม่งได้
破。
ก็ไม่ต่างจากไอ้นี่เลย ไม่ต่างจาก zeta gundam มันเซตา
中継地点制圧したよ。
เฮ้ย แล้วว่าเซต้ามันชาร์จเต็มก็ไม่มีค่าเท่ากันนะเว้ย
いってらっしゃい。
โอเครัวดิ กดอะไรเป็นมีดวะ
sniper
ไม่มีดไม่มีวะ ทิ้งมีด
味方からのシグナルをキャッチ。
ไม่โดน
หัวใจไม่มีย่อยเยี่ยเลย
อ้าวเพื่อนแม่งยิงกันเตอร์บีมติดหินไอ้สัตว์ จีเนียส
เฮ้ย
โอ้ชิบหายเล่นก่อน
แม่จะตายสัตว์ ลั่น
เฮ้ย
ลั่น
นั่นนั่นนั่น
โอ้ปืนแม่งโคตรไกล
โอเค อ๋ออ๋อ
เฮ้ยโออ่ะ
เลือดเหลือน้อย
นี่ไง
โอ้ย
โอพี่แบงค์ปิดเกมว่ะ
เอ้ย
ダメージ上がってるよ。
ไอ้รอบนี้ผลประกอบการดีพอๆกับบูมเลยว่ะ
เออลาก่อนเพื่อน เอาควาย
มีมีดแล้วรอบนี้ กูจะปามีด พูดทีไรไม่เคยได้ปาเลย กูได้กดอะไรวะ
เออลาก่อน
อ๋อเนี่ย กูไปกดเปลี่ยนภาษาไว้ไม่เปลี่ยนเป็นมีดไม่ได้เลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกดเปลี่ยนภาษาทีแล้วก็เปลี่ยน
เออไม่อัจฉริยะเลยว่าเกมแม่ง
ทีแม่งเออเด็ เออเหมือน Assassin's Creed มาก่อนเลยว่ะพี่กดเปลี่ยนภาษาทีแล้วภาษาในเกมแม่ง
อือฮึ
ไอ้พวกเมนูมันจะกลายเป็นลูกภาษาสี่เหลี่ยมไอ้เหี้ย
เสียงตีน
いってらっしゃ
ล็อกบาร์
มาโว้ย
เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
อะไรควาย
อยู่ข้างหน้าซ้าย
โอ้ทำไมไปเดินไปแล้ว วางระเบิด โดนอะไร
อ้าปาไม่โดนมวยกะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันใครก็ขัดวะ
味方が敵のモビルスーツを
จะได้ปืนว่ะเล่นแบบปกติดีกว่า
エースが選出されたよ。際どい勝負だけど、まだまだ戦えるだよ。
แม่งทำเลือดเต็มไปกูได้ยินเสียง
敵のモビルスーツを撃破。
อติมึงทำเหี้ยอะไรวะบู
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เล่นอะไรกันใช่
อยู่
แม่งเซฟปืน
แม่งเลย
敵エースが復活したよ。
อยู่ข้างหน้าเลย <laughs> เดินอยู่ข้างหน้า
กำลังรอ โอ้ยเหี้ยไม่รอละ
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
ชิกชิก
作戦残り時間2分だよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。エースがピンチだよ。
สวย แม่งฟันแม่งกูฟันได้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เอ้ยอยู่ข้างหน้า
敵エース
เรียบร้อย
結構ダメージ上がってるよ。
ผมเป็นหุ่นเหลืองพุ่มต่อเนื่อง
作戦残り時間1分。油断しないでね。
ในเวลาโกง โอ้แม่งมาละ
เฮ้ยอยู่ข้างบน
モビルスーツがもう限界だよ。
โอเคตาย อะไรเหี้ยคิดเหรอ อ้าวเหี้ย
敵エースが復活したよ。エースが撃破されちゃった。
เวลามันสั้นนะรีบยิงรีบไปรีบยิงดีกว่า
ร้อย
敵のモビルスーツを撃破。
โคตรสดเลยสัตว์หุ่นเหลือง
味方がやられたよ。
เหลืองไรบวก โอ้ยที่แม่งชน ปล่อยด้วย เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
กูจะรีบไปรีบยิงละ
終了。
รีบตายด้วย
คิดไงกับหุ่นเหลืองบวกได้วะมึง
ก็ดีแล้วไหมวะ
เออโคตรดีเลยเว้ย หุ่นแม่งเฮียอะไรสัตว์หุ่นเหลืองฟอร์มฟันได้2 ที <laughs> โอ้โหแถมกูจับคู่กับหุ่นแดงด้วยแย่จังเลยนะครับ
今回の戦闘報酬だよ。
เอาหุ่นแดงมาก็เหมือนเดิมนะครับคุณแบบมิกกี้
เออคุณเฮียอะไรมาเหมือนเดิมก็แหละ